สวัสดีชาว Arena Breakout วันนี้เราอยู่กับช่อง DMX แนวแนว นี่ไม่มี วันนี้เราจะมาวิ่งฟาร์มแมปพื้นที่ไร่จากหายไปนานไปติดอยู่กับคลังแสง วันนี้เราเล่นปืนลูกรักของผมเอง ปืน โฟส่วน บิวปืนก็ ส่วนคลิปปืนเราก็เอาเป็นแพงสุด อันนี้ก็อันนี้คือมันได้มาครับ ราคาเราซื้อ scope ก็แล้วแต่เลยผมส่วนผมเล่น red dot ท้ายสั้น AR อันนี้เพิ่มการระยะศาสตร์ ก็กระโจมมือ เป็น ไซส์เนี่ย standard for standard แต่งสั้นนะ for สั้นเลเซอร์อันหนึ่งติดไว้เท่ นี่ก็ปากกระบอกปืนแล้วแต่ความชอบเลย ส่วนกิฟ ผมแนะนำเป็นนี่กิฟ เอียงนะ ก็แม็กผมจะใช้เป็นแม็ก30นะ ตัว 19,000 คือมันได้ติดมาอยู่แล้วไง ส่วนค่าตัวก็ 45,000 ก่อนจะไปรับชมคลิปก็ขอคนละไลค์คนละติดตามด้วยนะ ป่ะงั้นก็ไปชมกันเลยไป เกมนี้เราก็ วิ่งเข้า safe ก่อนเลย ลบยาแก้ปวดลบยาวิ่งให้พร้อมไปลุย safe ไม่ต้องรู้หรอกความเกลือนะ safe ไม่เคยได้ของดีเลย ผมได้ยินเสียงมันย่องนะ รอมนานละกว่ามันจะลง ไอเราก็ เลือดเย็นซะด้วย2 เม็ด กะแต่เม็ดเดียวแหละ มีตัวอยู่ในโมเตลอยู่ ก็กินยาแก้ปวดก่อน เดี๋ยวพลาด ตอนนี้เราวิ่งมาเราก็แบบหยุดฟังเสียงนะที่ผมหยุดนะคือฟังเสียงว่ามีคนไหมพอมีปุ๊บแล้วก็ เนตก็เลยลูกดึงเกือบพลาดแล้วแต่กลับมาได้ กลัวอยู่มันคงเด้งเข้าหน้าตัวเอง นี่เราก็ไม่ทันตั้งตัว แต่เราก็คมซะด้วยไง ก็เก็บอะไรได้เก็บไปก่อน อย่างน้อยเห็นของก่อนตายก็ยังดีใจดีกว่าตายแล้วไม่เห็นของใช่ไหมล่ะ ใครไม่เป็นแต่ผมเป็นอะ เห็นของก่อนตายก็ยังดีใจเฮ้ยของดีไม่ดีอะ ยินเสียงมีคนย่องมาเหมือนเดิม แต่ยังงงๆอยู่ไงคือไม่เล่นนานแล้วว่าแบบ มาเล่นแมปไล่แบบงงฟังเสียงแต่ เดาว่าข้างหน้าแน่นอนก็ สองใช่ด้วย ซิ่งไปหนึ่ง คือเราต้องเล่น แบบไหนเราต้องเล่นแบบให้ชินจะได้แบบอันนี้มีตัวนะ เห็นเขายิงบอทเขายิงเขาใส่เลย เรามาเลิกทักโซ่ ตอนนี้ก็เกือบพลาดนิดนึง ไฟแรงมาก ก็ ใจเย็นกันนะ เขาเจ็บเราก็เจ็บ เราไฟหมดค่อยใส่เขาเปลี่ยนแม็กให้พร้อม เช็คไปลูกนึงก่อน เรียบร้อยเซ็งอีกหนึ่ง อ๋อเห็นครับของมันกล่องปิดกับฟ้าๆนะก็ได้ของดีนะเป็นหมื่นเลยนะ ฟาร์มให้หมด ค่อยเก็บของทีเดียว ของเก่าแบบหมดแล้วไง แต่มัน ก็ยังไม่หมดแหละ ยังมีอีกตีหนึ่งข้างนอก ฟาร์มอิ่มเลย มีตัวข้างนอก แต่เราไม่ยุ่งกับเขาไงคือเรา ว่าเราพอแค่นี้ละ ไม่อยากเสี่ยง ตอนนี้คือผมมาย้อนดูคลิปผมว่าเอ้ย น่าจะเก็บเกาะเขาไปด้วยเขาเกาะ5เกาะแพงเกาะเต็มด้วยไปขายก็50,000ละ คือเราแบบ เล่นคนเล่นตื่นเต้นเนาะคน มาดูแล้วมัน คนดูกับคนเล่นมันไม่เหมือนกันไง เกมนี้ก็ 300,000เบาๆคนเดียว มีคนวิ่งมารับลูกกระสุนแล้วเฉยเลยตัว สกา ปืนมันดีนะนิ่งจัดเลยแบบมันคุมง่าย ยิงมันได้ผมชอบเสียงแต่ มันไม่รัว มันถ้าสู้แบบระยะใกล้มันเราเล่นโซโล่เราก็ต้องการปืนรูดเร็ว แล้วก็ แต่เกมนี้ผมเอา03อะตัวนี้ผมยิงเยอะมากเลยผมคิดว่าเขาตายแล้ว เขาเกาะ5ไง เราโซโล่เราต้องใจเย็นๆนะเราฟังเสียงดีๆไม่ต้องรีบคนเดียว มาคนเดียวอิ่ม มาสองก็ แบ่งของหน่อย แต่ก็อุ่นใจกว่านิดนึงแต่มาคนเดียวดีกว่าแบกคนเดียวไง แต่มาสองก็ดีอีก แบกกลับไม่หมดไงการแบกไม่หมดเพื่อนช่วยแบก มาคนเดียวดีกว่า ตัวนี้ก็ของแซ่บๆเลย A1 2 Max บอทกวนเรา คนรวย ออกไปเยอะเพราะตัวหนักไงไม่อยากเสี่ยงเยอะ เก็บเล็กผสมน้อยรวยแล้ว เกมนี้ก็ ตามอีก ปืนมันดูดหัวน้อง ก็เข้าโมเตลละ มาบุกรีเฟกไปทีนึงมา มุมโดนบ่อยไง <laughs> เลยรู้ เหลือเขาเหลืออีกตัวแล้วนะ เราโดนบ่อยมันจนชินแล้วไง ตายบ่อยมันเป็นประสบการณ์ ช่วงนี้ผมก็ชอบเล่นโซโล่บ่อยคือเล่นแบบมัน เล่นคนเดียวมันแบบสบายใจแบบไม่ต้องไม่ก็ถ้าเล่นกับเพื่อนคนนึงก็ได้แบบ ชอบแบบคนแบบวิ่งไปแบบรู้ใจกันแบบวิ่งใส่อะสายบวกไม่ใช่แบบสายฟาร์มจ๋านะ ถ้าไปก็อยากได้แบบคน แบบวิ่งแต่ผมก็ ไม่มีค่อยมีเวลาอีกแหละ เขาคงไม่รอเล่นกับผมหรอก เราแบบเล่นวันหนึ่งวันๆก็ไม่ได้เล่นเลย ไม่มีคลิปก็เล่นไงมีคลิปก็ไม่เล่น เกมนี้ก็ออกไว้100,000 เกมนี้เราลองมาเล่นแบบมืดนะ ไม่เจอคนเลยแบบเนี้ย <laughs> เจอบอทไฟฉายตัวนึง นี่เราก็ถอดไฟฉายของเรานะ ของก็ ไม่รู้ว่าดีป่ะแต่ผมคงดวงดีได้ของทอง2 ชิ้นนะเกมนะชิ้นเดียว2 ชิ้นมั้ง นี่เราก็ออกอ่ะไม่เจออะไรเลย วิ่งลองฟาร์ม ก็ไม่ของดีเท่าไหร่170,000ไม่รู้ได้อะไร อันนี้คือเกมแบบแถมไง คือผมลองโทรศัพท์แล้วมันหน่วงก็ อันนี้คือยิงหมดเลยเซต5ปืนของดีจัดเลย คือโทรศัพท์หน่วงแล้วก็ไม่ได้อัดไงตอนแรกอัดแหละตอนโทรศัพท์มันแบบหน่วงไปปรับโทรศัพท์อะไรไว้นี่แหละ เล่นไม่ได้เลย แต่ก็อัดตอนเก็บของแล้วกันถือว่าอิ่ม เกมนี้ก็อิ่มแบบ อยากให้ดู gameplay มาก โหดจัดอะช็อตเนี้ยผมอะ มาดู dog tag ครับชื่อผมงั้นนะชื่อผมนะ นี่เราก็ออกกันละ ถ้าใครดูคลิปนี้ก็ 460,000รวยละ โซโล่มันรวยอย่างนี้นี่เอง แต่ก็เสียมาเยอะเหมือนกันก็จะได้แบบนี้